Hi ทุกคนมาอยู่กับบีมช่อง beam thana แล้วนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวทริปกับคนแปลกหน้า แต่ว่ามีพี่เฟิร์นมาด้วยกันอีกแล้วนะคะสามวันสองคืน แต่อาจจะไม่ได้ถ่ายเป็นวันแรกเท่าไหร่นะคะ แบบช่วงวันแรกคืออาจจะชุลมุนวันนี้เป็นวันที่สองแล้ว
ไม่รู้จัก
ตอนนี้ก็คืออยู่ที่เชียงใหม่นะคะทุกคนขึ้นมาแบบ เหนื่อยมากแบบขึ้นมาแบบยากมาก แล้วก็เขาจะไม่มีนะน้ำมีไม่มีไฟฟ้าไม่มีสัญญาณเน็ตนะคะ ขึ้นมาก็คือเป็นโซเชียลแบบดีท็อกสุดๆ บรรยากาศมันดีมากอะอยากให้ทุกคนได้ลองแบบมาธรรมชาติแบบที่ธรรมชาติจริงๆอะมันรู้สึกว่ามัน ฮิลจริงๆนะใครที่แบบว่าอยากได้แบบ refresh ตัวเองหรือทำงานแล้วมันเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยให้ลองมาหาทริปอะไรแบบเนี้ยลองดู หรือแบบใครที่แบบกล้าไปคนเดียวกับคนแปลกหน้าเลยอะเราว่าก็ดีมากๆแบบไม่ต้องมีเพื่อนมาก็ได้หรือนี่ก็เป็นเช้าวันที่สองแล้วนะ เดี๋ยว ตอนนี้ตื่นมาแล้วก็ไปอาบล้างหน้าแปรงฟันมาแล้ว แล้วก็รอกินข้าวเขานัดประมาณเก้าโมงค่ะ นัดเก้าโมงแล้วก็กินข้าวเสร็จวันนี้วันที่สองจะเป็นทริปแบบไปดูช้างเข้าป่านิดหน่อย เขาบอกว่านิดหน่อยนะ เดี๋ยวไปดูว่าจริงไหม อันนี้คือแบบบรรยากาศตรงข้างที่เรานั่งกินข้าวกันตอนเช้าเลยนะ เนี่ยเขาก็จะเป็นลำธารแบบเนี้ยอยู่ตรงบ้านเลย เดี๋ยวพาไปดูรอบๆบ้านดีกว่า คือห้องน้ำที่นั่งอยู่ตรงนั้นหนึ่งคน วิดูด้วยได้ไหม ทุกคนดูเมนูนะ เมนูเย็นนี้ ไม่ใช่ ที่นี่ขึ้นมาเขาก็จะเป็นแบบชนเผ่าต่างๆ หุบเขาต่างๆนะ เรามาเป็นหุบเขาเกื้อก่อนี่เลยที่นี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีบ้านแค่นี้เลยหนึ่งหลัง อันนี้คือที่ที่เรานอนกันนะ แล้วก็ เป็นที่ที่แบบ นั่งกินข้าวหรืออะไรก็คืออยู่กันที่นี่เลย แล้วก็จะมีบ้านพี่เขาที่เขาเป็นเจ้าของที่เขาอยู่ที่นี่ก็คือจะมีข้างบนนู้นเห็นไหม ก็คือเป็นแบบ ไม่มีใครเป็นหุบเขาลับนะคะ Finish look วันนี้ ชุดอะไรไม่รู้แต่งไปก่อน รวมรวม
ขอบคุณนะ
อยู่ไหม
หิวมากเลยค่ะ
ไฮตอนนี้ก็เพิ่งกินข้าวกันไปเสร็จนะคะ แล้วก็โดนตบ ดาวลอยไปหนึ่ง
ดาวลอยไปคนละหนึ่ง
เฮ้ยฉันยังไม่โดน
อ้าวรอดได้ไงคะ
ฉันยังไม่โดน ฉันคุยโทรศัพท์อยู่เมื่อกี้
อ๋อไม่มีสัญญาณ
จะไปวันนี้ไปไหนบ้างนะ
วันนี้จะไปน้ำตกแล้วก็ไปดูช้างแล้วก็เดี๋ยวมีไปดูหมู่บ้านของคนที่นี่นะคะวิถีชีวิต
ใช่แต่เขาบอกว่ามีแบบของให้ซื้อ
ใช่
แต่ว่าไม่มีตังค์
แต่ไม่มีตังค์แล้วก็โอนไม่ได้ด้วยเพราะไม่มีเน็ต
โอนไม่ได้ มาแบบยากจน
คือจ่ายแบบไหนกันเนาะพดด้วงปะใบไม้กระดาษ
อืม เดี๋ยวไปดู
คือใช้ชีวิตยังไงเนี่ย
แล้วที่เนี่ย ไม่รู้จะพูด ดูทุกคนดูรอบข้างนะ คนรักธรรมชาติแบบพวกเราอ่ะ
อืม
โคตรจะเหมาะ
มีที่กดตังค์ปะ เอทีเอ็มอยู่ไหนคะเนี่ย
อยากสั่งพิซซ่ามากินอ่ะ
จริงเซเว่นใกล้ฉัน
แต่โคตรไกลอ่ะ พื้นที่คุณไม่อยู่ใน
คือเซเว่นอยู่จังหวัดตากตอนนี้เราอยู่เชียงใหม่
อืมตอนนี้อยู่เชียงใหม่ขอบขอบเลยอะ
ใช่ตะเข็บเลยอะ
คือมันไกลเกินแล้วก็ ไม่คิดว่าจะมาถึงขนาดนี้
ถึงขนาดนี้ใช่
แล้วก็เดี๋ยวไปดูวันนี้เราจะยากลำบากกันแค่ไหนนะคะ ไป สภาพทางเดินไปหมู่บ้าน
เดินได้เดินได้มือใหม่เดินได้
ไปดู ไปดูทางที่เราเดินมา มือใหม่เดินทำไม และนี่กำลังต่อสะพานนะคะ กำลังต่อสะพาน ไปกันต่อ
เอาแล้วไปสู่
พี่หมู
ไหนวะ
พวกมึงจะท้อทำไมวะ
พอยพอร์ตแมนป่ะ
พี่เลี้ยงบ่
มึงไม่เคยได้ยินเรื่องชาวบ้านบางระจันเหรอ
ได้
นายทองเหม็น
เจ้าเลี้ยง
นายจันหนวดเขี้ยว ต่อ
เฮ้ย เร็วนะเราอ่ะ เอ้ย ซาซิมิ ซาซิมิ กับอะไร อย่าเด้อ ข้าวเที่ยงจ้าวันนี้ ริมน้ำตกแบบ ริมน้ำตกของแท้
พยาบาลรถพยาบาลช่วยด้วยรถพยาบาลช่วยด้วย
มาเร็ว มาเร็ว หวานเจี๊ยบปะคะ โอ้โห เซ็นเซอร์คลิปแทบไม่ทันเลยอ่ะ แอบกินอะไรปะน่ะ กินกินคนเดียวเลยดิ
ไปจริงปะ
หลังจากไป เที่ยวมาทั้งวันนะคะ ก็ มารอกินข้าวเย็นแบบ เพลียมาก บรรยากาศตอนเย็นแบบดีมากดูรอบๆคือเป็นหุบเขาหมดเลยอะ เราแบบอยู่ในหุบเขาอะทุกคน อุ้ยทำไมมันใหญ่ขึ้นน่ะ ทำไมมันใหญ่ขึ้นจังคะ อ๋อโอเค ลอยทุกคน อืม ดริปกาแฟกัน เวลาหนึ่งทุ่ม
ยังจำไม่ได้เลยคนที่พาไปอ่ะ
ตีทู ส้มตำ
ยุง
อันนี้มื้อเย็นนะคะ คืนสุดท้ายก่อนกลับ
เหลือต้มเหลือต้ม
เป็นตาแซ่บ
หนึ่งชาติ สองชาติ อ๋อชาวว่าโอเค ไม่ต้องเขียวมาที่ก็ได้เออแต่ก็พอ
อุ้ยเลิศเลิศเลยอ่ะ ว้ายเชฟดาวนะคะชื่อเหมือนแม่เราเลยอ่ะชอบทำกับข้าว
รู้สึกดีไหมวะ รู้สึกดีปะ พบกันทุกวันกับเชฟดาว
จริง ไฮเช้าวันสุดท้ายนะครับ หลังจากเมื่อคืนได้แบบ ทั้งกินเหล้าทั้งทำทุกอย่างแบบสาหัสมากๆเมื่อวานนะคะ ตอนนี้ร่างกายจะแหลกสลายออกมาแล้ว Help me please และมาดูเดี๋ยวจะให้ดูที่นอนเมื่อคืนคือ จะบ้า คือที่นอนปกติ และสิ่งที่พวกเราทำ เราเอามุ้งมากางนอนกันตรงนี้ หกคนถามจริงทำทำไม
สวยมากนะถ้ากินนี่สวยน้อย โอเค อยากสวยน้อยๆ
เอ้ยเพราะสวยมากอยู่แล้ว
อยู่กับกับข้าวอีกแล้วอ่ะ
มันส่งหมูนะ เป็นเซเลบอะ
กินข้าวกับอะไรคะวันนี้
วันนี้นะคะเรากิน
It's last day เตรียมตัวกลับ <laughs> เตรียมตัวกลับบ้านกันแล้ว เฮ้ย ดีใจจะแย่
แต่นึกถึงเส้นทางที่เรากว่าจะกลับบ้าน
กว่าจะถึง นี่ค่ะ ชุด พร้อมเลอะเขาบอกว่าเมื่อคืนฝนตกทางที่ลงไปก็น่าจะแบบเละมาก จะรอดไหม อยากถ่ายไว้ให้ดูอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้จะได้ถ่ายหรือเปล่า ถ้าได้ถ่ายก็คือเจอกันในเส้นทางฮารุโหด
สองสาม
เดี๋ยวเราเห็นครบแล้วลืมไป วอล์กวีค่ะทุกคนวอล์กวีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาเรื่อยๆนะคะชิวๆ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 ระวังสองคนนี้ไว้เก่งมากระวังไว้นะคะ
ก็อยู่กับไก่อะ
โอ้โหเป็นพวงเลย เป้จัดเลยค่ะ
กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ
เออ เก็บมะเฟืองก่อนค่ะ แต่หน้าไม่อร่อย
กลางกับ
จุดชมวิว
ตอบเลยเกียงเลย
เห็นวิวไหมคะ เห็นวิวไหมคะทุกคน
ไปถ่ายพี่มึงดิ
ไม่เห็นอะไรเลย ทางที่มาเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห
เนี่ย
ดินแดง
เกิดอะไรขึ้นคะ เขามีพ่อโคนด้วยนะคะที่นี่ ผิวดีเชียว
บริการใหม่นะคะ
จริง โอ้นะคะถ่ายรูปเท่แย่ละ เออ ได้รูปใหม่ละ
โอ้ไม่เคย
ถ่ายคนเดียว
เดี๋ยวไม่
เอาวอล์ก
เดี๋ยวลงคนเดียว เดี๋ยวลงคนเดียว
ปะปะ
เขาอยากเข้าโอ้โอ้โอ้
เข้ามาเข้ามาเข้ามามา
เอาอยากเข้าเข้ามาทุกคน
ไหนอีกคนหนึ่งอะหายไปไหนวะ
ไปไหนแล้วนี่เดี๋ยวได้ออก YouTube
เฮ้ยจริงเนี่ย
เออเดี๋ยวรอดูถ่ายยังวะ
เราอยู่กับช่องอะไรก็ไม่รู้นะครับ
ไม่บอก
กูไม่บอกด้วย
ไม่บอก
กูไม่บอกด้วย
ทำไปเรื่อย เปื่อยสไตล์
สไตล์อะไร
ดาวลอย
กูไม่เอาด้วย กูไม่เอาด้วย อ๋ออ๋อ วิ่งเตรียมวิ่งนะคะทุกคน เพื่อคอนเทนต์ ก็พยายามจะเข้ากล้องกูนะ นี่มีที่แวะซื้อน้ำก่อนลงไปนะคะ
สามกิโลดอยค่ะ
โอ้ยแม่งเอ้ยเข้าปาก ทำไมตา น่ากลัวนะ ฝั่งนี้ก็สวย ฝั่งนู้นก็สวย จ้า ตั้งแต่ในน้ำเมื่อวานแล้ว
ทำได้ไหม
ฉันทำได้
ได้หน้าบานละ
ทำได้ไหม
มีความสุขแล้ว
อ๋อน้อยมาปะ
รอตายละ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่กันที่ตลาดมูเซอร์นะคะ
โอเคได้ของฝากแล้ว โอเคค่ะ นี่ได้ของฝากเป็นแคบหมูเดี๋ยวไปหาน้ำพริกหนุ่มเพิ่มที่ร้านนี้ ไม่รู้เขาบอกว่าเดินไปป้อม ตอนนี้อยู่ที่ตลาด
แต่วันนี้มีเพื่อนเยอะ แต่วันนี้มีเพื่อนเยอะ
ตลาดแม่แม่กำปอกไม่ใช่ตลาดอะไรนะ
ตลาดมูเซอร์
ตลาดมูเซอร์กำลังแวะซื้อของฝากกันนะคะ ก่อนที่จะกลับก็น่าจะปิด vlog ประมาณนี้เลยเนาะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้า bye